กดเปิดเครื่องนะครับนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ กระแสกระโดดนิดนึงนะครับอย่างนี้เมนบอร์ดช็อตนะครับ มีตัวช็อตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องนี้ก็จะเป็น part board แอล เอ ขีด บี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง พี Revision หนึ่งจุดศูนย์ ผมใส่ tester เข้าไปด้วยนะครับนะครับ tester ร้องนะครับ นี่นะครับ ภาพมาแล้วครับ CMOS Reset ห้าศูนย์สอง Enter นะครับ ผมยังไม่ใส่ เขาจะรีเขาจะ on เองทุกครั้งนะ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์สำหรับวันนี้เรามาซ่อมโน๊ตบุ๊กของคุณพี่นพพรนะครับ คุณพี่นพพรส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ด้วยอาการเปิดไม่ติดเป็นโน้ตบุ๊ก HP แต่โน้ตบุ๊ก HP โมเดลอะไร และเปิดไม่ติดเป็นยังไงกระแสเท่าไหร่ แต่เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ คุณพี่นพพรและท่านผู้ชมไปรับชมกันครับโน้ตบุ๊ค HP นะครับของคุณพี่นพพรส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดูหน้าตาก่อนนะครับ ประมาณนี้เป็น HP ProBook วิธีการดูโมเดลเราก็ดูด้านใต้ท้องเครื่องนะครับ ด้านใต้ท้องเครื่องจะเขียนเลยเป็น HP โมเดล HP ProBook สี่สามศูนย์ G สอง นะครับ HP ProBook สี่สามศูนย์ G สอง อ่าโดยอาการเปิดไม่ติดดูกันว่าเปิดไม่ติดเป็นยังไง ผมใช้ supply ตัวนี้เลยครับ เสียบ supply ครับ จ่ายไฟ กินกระแส standby เจ็ดมิลลิแอมอ่ะโอเคชาร์จแบตเตอรี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองมิลลิแอมกดเปิดเครื่อง เปิดไม่ติดนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถอดแบตเตอรี่ดูกระแสที่แท้จริงกันดีกว่าจะได้ง่ายนะครับวิธีการถอดแบตเตอรี่ก็มีสไลด์นะครับเพื่อนๆบางท่านถามมาสไลด์เข้ามาหากันนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาเลย นะครับ โอเคเราจะดูกระแสที่แท้จริงของเขาว่า กระแสเท่าไหร่ โอเค ใช้ supply กระแส standby มาม่าหายหายนะครับ on on ได้เขาจะ on เองเลยนะครับเขาจะพยายาม on เครื่อง กดเปิดเครื่องนะครับนะครับ เปิดไม่ติดนะครับกระแสกระโดดนิดนึงนะครับอย่างนี้เมนบอร์ดช็อตนะครับมีตัวช็อตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องออกมาดูกันว่ามีปัญหาในจุดไหนส่วนไหนกันนะครับ ProBook ไปทำกันครับผม วันนี้รวยเลยนะครับรวยแล้ว นี่ครับ เจอซิลิโคนทองคำเข้าไปใส่มาซะเยอะด้วยนะครับ ซิงค์เด้งด้วยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับเครื่องมีรอยซ่อมมาแล้วด้วยนะครับเบื้องต้นก็ อ๋อ ผมลอกออกหมดเลยนะครับมีรอยซ่อมมา แต่ก็เห็นมีรอยวัดตำแหน่งตรงนี้มานะครับรอยมิเตอร์จิ้มอยู่เลย ครับ ก็ไม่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 ได้สังเกตอะไรนะครับเห็นผิดเพี้ยนก็เห็นมีแต่ทองคำ ผมก็เลยคิดว่าผมรวยแล้วครับมีทองคำช่วงนี้ราคาทองแพงด้วย <laughs> พูดเล่นนะครับโอเคเครื่องนี้ก็จะเป็น part board แอล เอ บี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง พี Revision หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ระบบไฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาดูกันว่าเป็นที่อะไรแต่ผมไม่ได้สังเกตเห็นจุดผิดเพี้ยนอะไรนะครับ แต่เห็นแค่มีรอยซ่อมจิ้มมามีปลายมิเตอร์จิ้มมาบ้างบางตัว แต่ก็ไม่เห็นมีผิดเพี้ยนหรือว่ามีคราบน้ำหรืออะไรนะครับ ก็ ถ้ามีคราบน้ำก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งปลายนิ้วมือผมนะครับแต่อาจจะมองไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ไม่เยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดทองคำออกก่อนนะครับผมขออนุญาตเก็บทองคำไว้ขายก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ระบบไฟแล้วมาดูกันนะครับว่าจะซ่อมผ่านไหมจะกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมไหมนะครับของคุณพี่นพพร โอเคไปทำกันครับได้จัดเรียงระบบไฟให้คุณพี่ใหม่ละเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจะสั่งจ่ายไฟจาก supply ตัวนี้ แต่ผมจะบอกนะครับว่าอะไรเสียบ้าง อ่ะเสียบ supply นะครับ กระแสมา สิบห้ามิลลิแอมป์นะครับเครื่องเขาจะ on เองนะครับรู้สึกว่าจะ on เองครั้งแรกนะครับ ผมใส่ tester เข้าไปด้วยนะครับนะครับ tester ร้องนะครับ อันนี้ผมได้ทำอย่างนี้ไปนะครับคือ ผมได้เก็บงานเคลียร์ อาร์ ที ซี นะครับชุด อาร์ ที ซี นะครับ อาร์ ที ซี ชุดตำแหน่งนี้นะครับช็อตแล้วก็ คุณพี่ได้ทำ ROM มาซ่อมมาก่อนหน้านี้คือเขาทำ ROM มาทำ BIOS มาผมก็กลับ BIOS มา ผมโหลด BIOS มาลงให้ใหม่นะครับแฟลชให้ใหม่ ผมโหลด BIOS มาจากลานนา fix นะครับขอบคุณอาจารย์การนะครับที่เก็บ BIOS ดีๆไว้ให้เรา และก็ของคุณพี่แรมเสียด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดี ดี อาร์ สาม แอล ที่ใส่เข้าไปนี่คือแรมของผมของทางร้านนะครับสองจิกของพี่เป็น ดี ดี อาร์ สาม แอล สี่จิกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ ใส่ body แล้ว test กันดูว่าจะมีภาพมาไหมนะครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ให้ด้วยแบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ของคุณพี่หมดละเพราะว่าชุด อาร์ ที ซี ช็อตนะครับอยู่ตำแหน่งนี้ อ่ารุ่นนี้ไม่มีวงจรไม่มีบอร์ดวิวนะครับ มีแต่ในผมเห็นแต่รูปนะครับที่เขาให้มา โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบและ test กันดูว่ามีภาพมาไหมนะครับไปประกอบกันประกอบเพื่อ
กรอบแล้วนะครับ
test ว่าขึ้นภาพไหมผมใส่ค่อนข้างครบเลยนะครับเพราะ tester ร้องนี่ผมค่อนข้างมั่นใจ ใช้ supply ตัวนี้นะครับจ่ายไฟเลย อ่ามาแล้วครับ เขายัง on เองเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมยังไม่ใส่โค้ด error นี่นะครับ ภาพมาแล้วครับ CMOS reset ห้าศูนย์สอง enter นะครับผมยังไม่ใส่เขาจะรีเขาจะ on เองทุกครั้งนะครับของคุณพี่มีจอเป็นวงตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่สองวงเลยแล้วก็แรมด้วยเลยนะครับเขาจะบูตวนอย่างนี้นะครับ เป็น หลายรอบมากเพราะว่าผมยังไม่ reset BIOS นะครับ โอเคผมต้องใส่คีย์บอร์ดเข้าไปแล้วก็กดโค้ดเพื่อ reset ครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบทั้งหมดแล้วก็ ใส่โค้ด error รอบเดียวเลยนะครับไปทำกันครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับมาเปิดดูกัน
ประกอบผม
เบื้องต้นก็ผมเห็นนะครับแรมเสียแน่นอนหนึ่งแถวนะครับแรม
นั่นหรือว่ายังไง
โอเคเปิดติดนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับกระแส หนึ่งจุดเจ็ด
โอเคให้เครื่องเปิดติดใช้งานได้อย่าลูกค้า
โอเคนะครับภาพมาแล้วนะครับ อ่า มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมตรวจเช็คแล้วของคุณพี่ก็มีตัวเก็บข้อมูลเสียด้วยนะครับ แรมเสียด้วยตัวเก็บข้อมูลเสียด้วยเมนบอร์ดเสียด้วยนะครับแล้วก็ นี่เลยครับปัญหาเลยปัญหามีเยอะแยะเลย ก็คือจอด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ
เลยงมอยู่ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวผมจะ อย่างนี้นะครับผมจะเข้าตั้ง BIOS แล้วกันนะครับเพราะอันนี้ต้องเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลแล้วก็ลง โอ เอส ใหม่นะครับแต่นี้ก็เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่นพพร ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ พี อี แล้วก็ตรวจเช็คในส่วนอื่นๆให้นะครับคุณพี่นพพรสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่นพพรนะครับที่ไว้วางใจส่งโน๊ตบุ๊กมาให้เราดูแลกันคุณพี่ส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อของผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามปัญหาเสียอาการเบื้องต้นนะครับยินดี ยินดีให้คำปรึกษานะครับตอบเท่าที่รู้นะครับที่ไม่รู้ช่างต้องขออภัยนะครับอ่าและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ